อย่างนี้ข้างนี้อย่างนี้ ไปติดอ่ะ ไปติดก็ยก หนึ่ง สองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ดแปดหนึ่งและสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งสอง ห้าหก หนึ่งสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ดแปดหนึ่งและสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ด เจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดและแปด
หนึ่ง
ช่วยนับหน่อย
ไม่นับ
ช่วยนับละคนนะไม่คนละคนนับเอง
นับเหนื่อย
ใจอ่ะ หนึ่งสองสามและสี่ห้าห้าห้ามือนี้ไปทางนี้
ห้า
ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ดแปดหนึ่งและสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่ง ห้าหก หนึ่งสอง ห้าและหกเจ็ดแปดหนึ่งและสอง ห้าและหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดและ ต้องเพลง ต้องมีเพลง ทำไมต้องเพลงรวยรวยกองทุน ขับรถกลับไปส่ง กลัว กินได้กินดี โอ้ยแค่นี้ เขาไม่ซื้อที่นี่เขาก็ซื้อ เซเว่น
คิดถึง
บ้านน้อยเราอยู่เคียงด้วยสำเนียงแห่งรักยากนักอยู่ได้ เธอจะก่อนที่จะจากไป โปรดคิดตรองในใจว่าใครเขา เธอมองที่พระจันทร์ข้างไกลด้วยแสงนวลชาชายรอเธอความ ฉันหรือกล้าเผยคำออกไป ด้วยหัวใจเธอนั้นใฝ่ฝันหา ใคร ดังแก้วแร้วแววเสาต้องมาแยกกันเมื่อจันทร์ทอแสง เปลี่ยวเลือนสิ้นแรงจงคืนหวนมาที่ฉันเมื่อวันฉัน รอเธอโปรดหวนคืนกลับมา บ้านน้อยที่แววาคอยหาเธออยู่ รู้ไหมที่หัวใจเจ็บช้ำสุดระกำเท่าใดรอย้อน ดังแก้วแร้วแววเสาต้องมาแยกกันเมื่อจันทร์ทอแสง เปลี่ยวเลือนสิ้นแรงจงคืนหวนมาที่ฉันเมื่อวันฉัน รอเธอโปรดหวนคืนกลับมา บ้านน้อยที่แววาคอยหาเธออยู่ รู้ไหมที่หัวใจเจ็บช้ำสุดระกำเท่าใดรอย้อน
โบราณท่านสอนหนึ่งในพรที่แสนยิ่งใหญ่คือความรักและความจริงใจที่เราให้แก่คนทุกคน หากเป็นเช่นนั้นขอแบ่งปันเสียงเพลงต้องมนต์ให้พรพระมาช่วยดลให้เกิดผลโชคดีมีชัย กราบพ่อโสธรอีกขอพรวัดหลวงพ่อเงินจุดธูปเทียนขอความเจริญหลวงพ่อเชิญและหลวงพ่อใส ไหว้หลวงพ่อสอนวัดมังกรและวัดที่ไทยหลวงพ่อโตหลวงพ่อทันใจแวะวัดไตรขอให้โชคดีทุกวี่ทุกวัน รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับ แบมือมาปั๊บให้รับทุกครั้งสตังค์แบงค์พันจะจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองทุกงานโชคดีแบบไม่มีอันฝันเห็นอะไรขอให้เฮงเฮง รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับมีเงินให้นับมีทรัพย์มีสินที่ดินตัวเองแม่ค้าแม่ขายเขาได้มาชมเพลงผมบรรเลงกลับไปขอให้คืนเครงเทน้ำเทท่าลูกค้าแข็ง เดินทางลงเรือจะขึ้นเหนือหรือว่าลงใต้ขี่เครื่องบินหรือไปรถไฟให้ปลอดภัยในทุกทุกแดน ผิวผ่องย้อมใยให้สดใสเนื้อแม่เอวแอนใครๆก็ขอเป็นแฟนคุณแม่ทั้งสวยทั้งรวยทั้งเก่งเฮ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 ง รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับ แบมือมาปั๊บให้รับทุกครั้งสตังค์แบงค์พันจะจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองทุกงานโชคดีแบบไม่มีอันฝันเห็นอะไรขอให้เฮงเฮง รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับ มีเงินให้นับมีทรัพย์มีสินที่ดินตัวเองแม่ค้าแม่ขายใครมาชมเพลงผมบรรเลงกลับไปขอให้คืนเคลงเทน้ำเทท่าลูกค้าแข็ง รวยรวยปังปังนะครับใครยังไม่รวยขอให้รวยสมใจเฮงเฮงทุกคนนะครับโชคดีมีชัยคิดสิ่งใดสมหวังดังใจปอง รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับแบ อมาปั๊บให้รับทุกครั้งสตางค์แบงค์พัน จะจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองทุกงานโชคดีแบบไม่มีอันฝันเห็นอะไรขอให้เฮงเฮง รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับมีเงินให้นับมีทรัพย์มีสินที่ดินตัวเองแม่ค้าไม่ขายถ้าได้มาชมเพลงวงบรรเลงกลับไปขอให้คืนเพลงเทน้ำเทท่าทานแน่นแน่น โชคดีแบบไม่มีอันจะทำอะไรขอให้เฮงเฮง รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับแบมือมาปั๊บให้รับทุกครั้งสตังค์แบงค์พัน
ใช่ถ้าเป็นอยู่ข้างหน้านะเก่งเลย
เก่งพี่
งัดงัดลืมยังงัดงัด
งัดงัดเต้นงัด
ถ้าไหนงัดงัดงัด สาวโรงงานอ่ะ
สาวโรงงานแล้วไง
สาวโรงงานกับงัดงัด
โอ้โห
ห้าหกเจ็ดและแปด หนึ่งสอง ห้า ห้า หก หนึ่งสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ด หนึ่งสอง ห้า หก ห้าหก หนึ่งสองสามและสี่ห้าและหก
ได้แล้วใช่ป่ะ
ไม่ได้
มีแป๋วนำพี่ตูนตอนอยู่
เอ้ยพี่สุพี่สุ
ตอนอยู่ เปิดเพลง
พี่แจ๋ว
นะ
เดี๋ยวลีนำเดี๋ยวลีนำ
เอาแค่นี้นะ หนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งสอง
เฉียงเฉียงแล้วก็มาตรง
ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองเดี๋ยวเราจะกลับมาเนี่ยหลังเราต้องอยู่นี้หนึ่งสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ดแปด
เฉียงเฉียง เฉียงเฉียง
หนึ่งสองสามสี่ห้าและหกและเจ็ดแปดหนึ่งสอง ห้าหกเจ็ดและแปด เตะ
ไม่พอใจใครก็เตะเลย
หนึ่งสอง ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสอง ห้าหกเจ็ดและแปด
ค่ะ
เดี๋ยวมีบัวลอยออก
โดน
สู่สองแสงแกงกะอายแต่เศร้า อายเลยคิดฮอดเจ้าสู้เศร้าสู้แลง จากว่าเป็นจังใดอยากกินแต่หน่อไม้ เอามาต้มมาหมกมาสู่กินมาแกงอยากสิสวนเจ้าไปลงทงลงทาเสียไปลำนาคนแดง อย่าดื้อกันหาเสียมน้อยไว้คนไว้แทงบางนอนแดงมันอาจสิเกิดขึ้น งัดทาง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 งัด